สวัสดีค่ะพบกับสมอเพชรยนต์วันนี้นำเสนอรถสปอร์ตสายเท่สายลุยคันนี้เลย คันนี้ค่ะเป็นตัว altis 1.8 sport ปี 22 คันนี้สวยกริบสีขาวมุกเข้ามาแล้ว จริงๆสโมมีให้เลือก 2 สีเลยนะ ระหว่างสีขาวกับสีดำเลยคันนี้เป็นน้ำมันล้วนนะคะ ลูกค้าเป็น altis 1.8 Sport รถน้ำมันล้วนดีไซน์ดีๆ เท่ๆ แบบนี้ค่ะ ใครที่ชอบรถนะ ความแรง แล้วก็ใช้รถแบบไม่ได้เยอะมาก แนะนำค่ะลองดูได้ คันนี้เป็นตัว altis 1.8 Sport สวยกริบราคาดีฟังก์ชันดี ยางได้Bridgestone มาแล้วเรียบร้อยนะ แล้วก็ฟังก์ชันภายในคือค่อนข้างมาครบแล้วสำหรับคันนี้ค่ะบอดี้สวยๆแบบนี้เลยสำหรับคันนี้เลยบอดี้แบบนี้เลยเป็นตัว altis 1.8 ตัวสปอร์ตน้ำมันล้วนค่ะ สีขาวมุกสวยฉ่ำยางได้Bridgestone แล้วทั้ง4เส้น คันนี้มียางอะไหล่นะ เหมาะสำหรับทุกท่านที่เดินทางไกลเดินทางต่างจังหวัดนะ สบายใจได้ค่ะ คันนี้ได้ยางอะไหล่ได้แม่แรงทุกอย่างยังอยู่ครบเลย ราคาดีนะ ราคาเพชรยนต์ขายเพียง 619,000 ค่ะ ได้เป็นตัว altis 1.8 ตัวสปอร์ตคันนี้ไปเลยสวยกริบจริงๆลูกค้าค่ะ สีขาวมุกสวยฉ่ำเลยคันนี้ได้ปี 22 นะ ค่อนข้างที่จะเป็นปีใหม่มากเลยนะลูกค้า แล้วใครนะชอบตระกูลสีขาวนะ ดูแบบว่า luxury ดูแพงๆค่ะ คันนี้สวยกริบราคาดี 619,000 ตอนนี้นะสโมจัดได้เลยค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษให้ไปเลย 1.29 ลูกค้าค่ะ แล้วก็เครดิตดีจัดได้แบบฟรีดาวน์เลย ปรึกษาสอบถามได้ค่ะกรณีว่าเคสไฟแนนซ์นะรับรองว่าไม่ยุ่งยากวุ่นวายเลย ฟรีดาวน์มือ 2 ก็ทำได้นะ เดี๋ยวเราไปดูได้เลยดีกว่าว่าฟังก์ชันข้างในคันนี้เป็นยังไงบ้าง บอกเลยคุ้มค่าครบจบแน่นอนค่ะสำหรับด้านในนะบอกเลยว่าใหม่กริบค่ะ คันนี้เป็นน้ำมันล้วนนะ แล้วก็พวงมาลัยได้เป็น multifunction ค่ะ Cruise Control มาแล้วเรียบร้อย เชื่อมต่อได้รับสายวางสายค่ะหน้าจอแบบนี้เลย บอกเลยราคาดีจริง 619,000 ลูกค้าค่ะ ปี 22 สภาพใหม่กริบได้เครื่อง1,800ไปใช้ คันนี้แอร์ออโต้แบบนี้เลย เบรกโฮและเบรกมือไฟฟ้าแบบนี้สภาพเบาะหนังคือสภาพ firm ๆแน่นๆแบบนี้เลย คุ้มค่าสุดราคาดีปี 22 ลูกค้า ใครที่ชอบนะ altis เป็นรถที่ขับดีช่วงล่างดีๆค่ะ คันนี้น้ำมันล้วนลูกค้า เน้นกับท่านที่แบบว่าใช้รถเนาะลดความยุ่งยากกลัวว่ามันซับซ้อนในอนาคตค่ะว่าระบบไฮบริดเป็นไงคันนี้เลยตอบโจทย์สภาพใหม่แล้วราคาดีปีใหม่ด้วยปี 22 ค่ะ ด้านหลังค่อนข้างที่จะครบนะ สามารถนั่งได้ 3 ท่านเลย หรือว่านั่ง 2 ท่านค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกวางพนักเท้าแขนมีวางแก้วมีค่ะ แอร์หลังมีเรียบร้อยไม่ร้อนแน่นอนค่ะ อันนี้มีผ้ายางมาให้เรียบร้อยนะ ครบเลยคันนี้ เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันค่ะว่าอะไรอะไรอยู่ไหมแต่คันนี้คือครบจริงๆ ทุกอย่างยังอยู่ครบเลย แล้วก็เดินทางสบายใจได้ค่ะ คันนี้มีเซ็นเซอร์แล้ว ทั้งหน้าและหลังมีเซ็นเซอร์ครบเลย เดี๋ยวดูด้านหลังกันนะปุ๊บด้านหลังค่อนข้างกว้างค่ะ บอกเลยว่าสามารถใส่วีลแชร์ได้แหละ เอาจริงๆอะใส่วีลแชร์ได้แบบนี้เลย แล้วก็วางสัมภาระค่อนข้างได้เยอะมากเลย เดี๋ยวเรามาดูนะคันนี้ค่ะ นี่คันนี้แม่แรงและยางอะไหล่บล็อกขาล้อทุกอย่างยังอยู่ครบเลยลูกค้าค่ะ ได้ยางอะไหล่มาด้วยนะ1วงอ่ะคันนี้เดินทางต่างจังหวัดได้ค่ะ สบายใจแน่นอน ออปชั่นดีคุ้มค่าค่ะ แล้วก็ในได้ body ของเครื่องแรงๆเลยเครื่อง1,800คือใช้งานได้สบายใจ สีขาวมุกสวยฉ่ำแบบนี้ยาง Bridgestone ค่ะ ติดต่อสโมด่วนได้เลยบอกเลยรถที่สภาพนี้ปี 22 นะ ราคาดีๆ 619,000 ค่ะ เครดิตดีจัดได้แบบฟรีดาวน์แล้วก็ดอกเบี้ยพิเศษได้อีกนะ สนใจทักหาได้เลยผ่อนเพียงเดือนละราคา 619,000 เดือนละ 11,000 เท่านั้นเองค่ะ ติดต่อได้เลยที่ 0918459213 ได้เลยนะคะ